วันนี้หมอมีนัดตรวจสุขภาพค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูการตรวจสุขภาพกันที่ศูนย์ตรวจสุขภาพโรงพยาบาลพญาไทศรีราชานะคะ ตามไปดูด้วยกันเลยค่ะ และตอนนี้หมอก็อยู่ภายในศูนย์ตรวจสุขภาพแล้วนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวข้างๆพี่พยาบาลคนสวย เป็นพยาบาลประจำศูนย์ตรวจสุขภาพของเราแนะนำตัวหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพอลลี่เองค่ะศิศิรันเตชะเสนนะคะ เป็นผู้จัดการแผนกศูนย์ตรวจสุขภาพค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยได้มีการนัดผ่านแอปพลิเคชัน Health Up มาด้วยใช่ไหมคะ ในเรื่องของการตรวจสุขภาพ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะได้รับความสะดวกสบายแค่ไหนเนาะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็มาติดต่อตรงเคาน์เตอร์พยาบาล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหมอหนูได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันในส่วนของ Health Up ไปแล้วนะคะ เราได้เตรียม
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ เรียบร้อยมาก ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะ พยาบาลก็จะพามาเจาะเลือด ซึ่งของเราเนี่ยเป็นบริการแบบ one stop service
ครบจบในที่เดียว
จบในที่เดียวค่ะ
โอ
เชิญด้านนี้เลย
้
ก็มาห้องนี้เราจะเป็นลักษณะของ one stop service ก็จะมีการชั่งน้ำหนักตรงส่วนนี้นะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจวัดสายตา
อืม
อยู่ตรงด้านนี้นะคะ วัดความดันแล้วก็วัดอุณหภูมิด้านนี้เลย เจาะเลือดตรงนี้ด้วย
จบครบในที่เดียว
ถ้าไม่ต้องเคลื่อนย้ายไปไหนเลยนะคะแล้วอย่างโปรแกรมของมนุษย์วันนี้เนี่ยไม่ได้มีตรงส่วนของอัลตราซาวด์ช่องท้อง
โอ้โห เยี่ยมมาก
เดี๋ยวทำข้างบนเสร็จเรียบร้อยเจาะเลือดเสร็จ เตรียมอาหารมาให้เรียบร้อยทานอาหารได้เลย
อ่า
เราต้องส่วนของการเอ็กซเรย์ปอด หรือว่าการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ เดี๋ยวทานอาหารเสร็จแล้วค่อยลงไปทำ
ทำเสร็จแอบไปทำงานต่อได้เลย
ได้ค่ะ
แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่พอลลี่มากๆเลยนะคะสำหรับการพาทัวร์แล้วก็การดูแลในการตรวจสุขภาพในวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนอย่าลืมนัดผ่านแอปพลิเคชัน Health Up <laughs> จะสะดวกรวดเร็วมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe รายการเราด้วยนะคะ คราวหน้า TPN Let's Go จะพาไปที่ไหน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ